ก็ดูน้ำเนาะเนี่ย
น้ำมาเยอะอะ
ใช่น้ำมาเยอะเลย น้ำมันผุด ตรงนี้เต็มเลย
เราไปดู เอ้าอันนี้ใช่ปลาดุกไหมอ่ะ
ไม่มี
ปลากัดเห็นเปล่า
ไม่เห็น
ที่ตรงนี้
ตรงนี้มีน้ำวน
เหรียญอันเนี้ย
อ๋อ
ไปอ่ะ
เสียงเบ็ดไปเหรอ
เออใช่ เหรียญ อันนี้ไปไหนวะ
จ้ะ น้ำพุ่ง คันดินจะแตกแล้ว
โอ้ วิญญา
คันดินหลังบ้านถล่มอีกแล้ว
ไม่เห็นมีปลาเลยนะ
ปีนี้น้ำมาเยอะครับปี66แกไม่ได้นะ <laughs> ไป
อยู่สิให้แน่อยู่สิเล่นน้ำเลยเยอะ
เดี๋ยวชี้ เหรอ
ไปไม่ได้
บ้าน <laughs> หลังแม่น้ำ ยังอยู่ระยะอีกไกลอยู่ ครับ อาคมมาช่วยดู
ไอ้เหี้ย
<laughs> อุ้ย
พี่หมู
น้ำวนตรงนี้เต็มเลย น้ำมาแล้ว น้ำมาจริงเหรอ เฮ้ยน้ำมีจริงด้วยจ้าเอ๋ <laughs> เดี๋ยวชิมือไม่เข้าใกล้นะ เขาเก็บผัก
เหี้ยหมามาอยู่สิ
เดี๋ยวชิเข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวชิเข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวชิ เดี๋ยวชิมาเร็ว
ไป
เฮ้ยดิน้ำผมขอนไม้ เฮ้ยตัวอะไรขอนไม้ป่ะ นะ ขอนไม้
ฮะ
ขอนไม้
ตาตะเข้
ไอ้จระเข้เหรอ
ใช่เหรอ
มันคือขอนไม้
อ๋อ
มีน้ำวนน่ากลัว
ตดใส่หมาแม่งเลย หมาอยากกินขี้กูก็เลย
หมาบอกกูไม่อยากกินกูอิ่มแล้ว น้ำเยอะครับน้ำเยอะ
นี่อันนี้ใช่คนหรือเปล่า
โยชิ น้ำเข้าบ้านไปแล้ว
ไปรูน้ำที่ไร่เราไหม
ฮะ
ไปรูในไร่ที่ในนาวิทมีปลาตรงนู้นอะ
ที่ไร ดึกแล้วอ่ะมันขอนไม้ไปแล้ว
ฮะ
ขอนไม้ไปแล้ว
เอาไปทำอะไรกัน
มันลอยไปกับน้ำ
มันไม่ใช่กระเจี๊ยบจริงอ่ะ
เฮ้ยเจ้าของบ้านมาแล้ว
ฮะ
ดินสไลด์อีกแล้วเธอ ดินสไลด์อีกแล้ว เนี่ย เฮ้ยงาขึ้นได้เก่ง
พ่อไปไหน
เก็บผัก ดูดีๆนะดูพระขมเลยนะ
ใช่
ดูพระขมเลยนะ เนี่ยดินสไลด์
มีอะไรเยอะ
แต่ยังไม่เห็นหิน
ลงอ่ะไม่ไปไม่ไป นาวิหนูอยากลงข้างล่างตรงนี้
โอเคได้ ยังไม่ถึงหิน